ถึกบ่พี่น้องถึกบ่ถึกบ่โอ้โหโอ้ เดี๋ยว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  บ่าวบอยยางไรเมื่อกี้ครับ เดี๋ยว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 พี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา นะครับ สวดหนึ่งสวดหนึ่งครับผมพี่น้องบอยยางไรที่ห้อยดินโยกครับโอ้เบิ่งโตปลาครับผมพี่น้อง โตปลาครับมีตัวงามๆครับผมพุ่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ เอฟ ซี บ่าวบอยคอนเทอร์ชาแนลพี่ห้อยดินถิ่นอีสานครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้กะ พาพี่น้องมายกสะดุ้ง คือเก่าครับผมพี่น้องครับ น้ำแห้งมืดละครับผมพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนนี้มายกอยู่หน้าฝายครับผมพี่น้อง นี่ พี่น้องน้ำแห้งมืดครับ มือว่านมือว่านมือว่านมือก่อนนี่ยกยกข้างล่างครับไต่ไต่สะพานตัวนี้ไปนะครับผมนี่ก็ ลองขึ้นมายกเบิ่งข้างบนครับว่าสิมีบ่ครับเดี๋ยว ขั้นบ่ได้ข้างบนก็สิลงไปข้างล่างครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ โอ้ยปลากำลังเรียนมา อ่า ปลาตองปลาตองครับผมพี่น้อง เอาไป ปลากำลังเรียน ตองตัวครับปลาตองครับเอาไปปล่อยสาครับนี่ สามสี่ตัวห้าตัว มันครับตัวหนึ่ง เอาตัวนั้นก่อนเอาตัวนั้นก่อน แต่หาตัวครับผมเอาอย่าสั่น ได้หาตัวครับบันนี้ครับ มาแล้วมาแล้วสองตัว
สองตัวครับ
ปลาแปบกับปลาขาวครับสองตัวครับผม ค่อยเก็บค่อยเล่นไปเนาะครับผมพี่น้อง บอกคือช่วงน้ำน้ำมาใหม่ครับ ช่วงน้ำแดงนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นปลาเก็บปลาเล่มครับ ปลาเล็กปลาน้อย ยกบาทละโตละใดครับผมพี่น้อง
ใครอยู่ก็ยัง ยังมีให้เล่มอยู่พี่น้องครับ
บ่คือช่วงน้ำน้ำใหม่ครับน้ำใหม่ ช่วงน้ำใหม่กับปลากับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม ตอนนี้น้ำบกกะสิมีเหลือแต่ปลาพวกปลาขาวปลา กระสูดนะครับผมปลาสูบกระสูบ เหลือแต่ปลาสูดปลากระสูบแล้วครับผมพี่น้อง มาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวสองตัว สองตัวครับ
ถ้าน้ำไหลแห้งกว่านี้ก็สิแล่นหลายอยู่ครับ
ปลาตัวงามๆเด้อเด้อพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม น้ำลดมืดแล้วครับผมพี่น้อง
มื้อใดมันสิปล่อยมาอีก
มือใดเพิ่นสิปล่อยมาอีกบ่ครับผม เดี๋ยวลุ้นน้ำกันนี่ครับผม โอ้มาแล้ว
ป้องขาดกันปานนั้น
ต้องขาดต้องขาด สะดุ้งขาดสะดุ้งหมานสะดุ้งเก่าสะดุ้งหมานครับ ผมพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับตัวปลาขาวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ ใช่เลย โดดโดดโดดมาแล้วครับผม
สามตัว
สามตัว พอได้เก็บได้เล่มแล้วครับผมพี่น้องพูนอะไรตัวหนึ่ง พูน สี่ตัวครับผมพี่น้องบาทนี้ครับ น้ำตื้นๆพี่น้องน้ำตื้นๆ เห็นหาดทรายครับผม นี่ ตัวปลาครับผมพี่น้องครับตัวปลางามๆครับ ลุ้นกันอีกครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับผมที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจครับ
ไม่รู้ละ
บ่าวบอยขวัญชัย Channel พี่ฮอดินทินอีสานเด้อนะครับผมสองอ้ายน้องแล้วก็สองช่องฝากพี่น้อง กดเข้าไปติดตามรับชมให้เด้อครับฮอยดินถิ่นอีสานครับเป็นช่องของอ้ายซ้ายครับแล้วก็บ่าวบอยขวัญชัย Channel ครับเป็นช่องของบอยเองนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้ความรักความแพงครับ ขอบคุณพี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับหาอยากหากินตามฤดูกาลครับ
พูด
อือฮึ มาแล้วครับผมสามตัว สามตัวสามตัว นี่พอได้เก็บได้เล่มครับบาทสองบาทสามครับผมพี่น้อง ว่ามึงเก้านี่แหละ น้ำแลน้ำหาดทรายตื้นๆ นี่ตัวปลาขาวงามๆเลยครับผมพี่น้องนะครับ พี่น้องหาก มักในการ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับผมการยกย่อนะครับก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจนี่เด้อครับผม บ่าวบอยขวัญชัย Channel พี่ห้อยดินถิ่นอีสานห้อยดินถิ่นอีสานเด้อครับผมพี่น้องครับ สองช่องสองไอ้น้องครับโอ้มาอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ สิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม นี่วงโตปลาครับผมพี่น้องโตปลาขาวงามๆเลยครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว โอ้สามสี่ห้าตัวหกตัว พี่น้องพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นก่อน สั่นตัวไหนลงมาก่อน ได้แล้ว หกตัวครับผมพี่น้อง หกตัวสวยๆเลยครับอืม ครับมึงตัวปลาครับผมพี่น้องงามๆครับ โอ้มาอีกแล้วสองตัวอ๋อเอาตัวของเราก็จะ นี่บาทสองบาทสามครับเก็บไปเรื่อยๆมันก็ โอ้โห เกือบรุดครับ เก็บไปเรื่อยๆ นะครับตัวปลาพี่น้อง รุ่นเฮ็ดสมโตพี่น้องเอ้ยแบบ เฮ็ดแขนแขนครับผมพี่น้องแซ่บ มาลุ้นน้ำกันครับว่ามื้อนี้สิได้ปลา ซ้ำมื้อวานมื้อก่อนนี่บ่ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้สิเอาไปเฮ็ดส้มครับ
หาไปเฮ็ดส้มครับ
ว่าแล้วน้ำลายไหลครับผมพี่น้อง มาแล้วหนึ่งตัว
ตัวนี้เรื่องครับ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว ปลาครับ พี่น้องครับตัวงามๆครับพอดีเค็ดสมเลยครับผม
สู้
มาแล้วเห็นแล้วหนึ่งแต้มสองตัวนี่อ่ะตัวนึง ข้างบนข้างบน นี่พี่น้อง ค่อยเก็บบาทละสองตัวสามตัวสี่ก็ตื้มกัน ซัวสิโยกแล้วก็ได้หลายอยู่เด้ผมครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ส่วนที่หอดย่ามเมื่อก็ได้ปลาเกือบโลอยู่ได้ครับผมพี่น้องได้เกือบเป็นโลอยู่ครับได้ สี่โลอยู่ดอกครับผมพี่น้องโลนึงกับปลาขาวนี่ขั้นร่วมกันกันว่าไม่ได้น้อยๆนะครับผม โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วสองตัว อืม พี่น้อง มึงตัวปลาครับ ตัวปลางามๆเลยครับผมพุ่นนะ งามๆครับ
โอ
อืมพี่น้องพุ่นนะ
้มาแล้วครับมาแล้ว
สั่นลงอ่ะสั่นลง โอ้เหียก็มีสั่นเหียก็มี ปลาได้สี่ห้าตัวพี่น้อง
ออกเบิด
สี่ห้าตัวสั่น สั่นออกว่าสั่น เหลือสองตัวครับพี่น้องครับ สองตัวกระจิตดิด นี่สองตัวปลาคุยล่ามตัวนี้พี่น้องปลาคุยล่ามเฮ็ดสมแซ่บครับ โอ้สามตัวไอ้เอาตัวข้างนอกก่อนปูน สามตัวครับพี่น้อง โอ้ นี่เบิ่งตัวปลากันครับพี่น้อง เบิ่งตัวปลางามๆครับปลาขาวครับผมรุ่นเฮ็ดสมเฮ็ด อันนี้แซ่บๆเลยครับ มาลุ้นน้ำกันอีกครับผม อืมมาแล้วครับผม สามตัว สามตัวสามตัวครับ ไอ้มาทั้งนี้ โอ้ปลาขาวมีตัวงามพี่น้อง นี่ตัวปลาขาวครับผมพี่น้องครับ นะครับตัวปลาขาวงามๆครับผมพี่น้อง ลุ้นน้ำกันอีกครับผม อืมนี่แล้ว ตรวจแล้วสองตัว สองตัวสองตัวครับ อืม นะครับปลาคุยลำครับผมพี่น้องสองตัวนี้ครับผมปลาคุยลำตัวงามครับ ลุ้นน้ำกันอีกครับผม ปลาขาว
เอาสองตัวครับ
สองตัวสองตัว พี่น้องครับ ค่อยเก็บค่อยเล่มค่อยตักไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ อืมก็สิได้พออยากพอกินอยู่หรอกครับผม มาลุ้นน้ำกันอีกครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ลมก็แห้งครับแต่ว่าก็แน่อยู่ดอกครับผมมีแดดออกก็ได้อุ่นแน่ครับ
ลมแน่ลมแน่
ก็ยังเหมือนเดิม ตัวหนึ่ง หนึ่งตัวหนึ่งตัวครับ สวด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 โอ้มาหนึ่งตัว ปลาคุยล่ามครับผม ปลาคุยล่ามคุยล่าม สองตัวแล้วครับสามตัวโอ้ มาแล้วสามตัวครับ โอ้ยปลาเอียงนะปลากระเอียงปลากดหน่อย
กดหน่อย
พี่น้อง ปลากดตัวนี้น้อย น้อยก็เอาดอกตัวนี้ครับ ปล่อยครับ ดู ทิ้งลงไป ติดสะดุ้งอีสาน ปลาขาวปลาขาว ขาวปลาขาวแล่นขาวแล่น ขาวแล่นปลาขาวแล่น ไปกี่ตัวสองตัว สองตัวสองตัว แล้วตัวเดียวป่ะ นั่นเด้อ จับบ่ถือจับบ่ถือจับบ่ถือ พี่น้อง ดูปลางามๆครับผม มาแล้ว พี่น้อง คุยล่าง ปลาสดิ่ง ปลาสดิ่ง สดิ่ง ครับผมพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณพี่ๆนานา เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวบอยคนใช้ Channel ครับกับพี่ฮอดินเทนอีสานครับผม
ขอบคุณครับ
อย่าลืมเด้อครับผมฝากความฮักความแพงไว้นำพี่นำน้องเนี่ยก็แล้วกันเด้อครับผมพี่น้อง บ่าวบอยคนชัย Channel พี่ฮอดินเทนอีสานครับหาอยากหากินครับ ตามวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ ยกสะดุ้งยกยกโอ้พี่น้อง ยกสะดุ้งครับผมพี่น้องครับ หาอยากหากินครับ นี่ยกเอาปลาขาวปลาน้อยครับผมพี่น้องหาอยากหากินครับ นี่ครับผม ช่วงนี้กะ กินปลาไปก่อนครับผมพี่น้อง เป็นของของมักแล้วก็ มักยกน้ำครับผมพี่น้องครับมักมักยกมักหากินมัก ธรรมชาติบ้านเฮาแบบนี้ครับผม มักตรงไห้ตรงหน้ามัก การเป็นอยู่การ หาอยากหากินของคนอีสานแบบนี้นะครับผม บ่าวบอยกับพี่ห้อยดินกับพี่โจนะครับ มัก หายก สะดุ้งยกย่อแล้วก็ หาหน่อไม้หาปูหาปลา เดี๋ยวตัวนึงครับอันนี้ครับ แล้วก็ฮอดยามขุดมันกลับไปขุดมันพี่น้องฮอดยามหาเห็ดกลับไปนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็เสียไว้สำนีสกอนเดอร์นะครับผม กะ ให้พี่ห้อยดินที่อีสานมา ว้าว มาทักทายพี่น้องนะครับผมพี่น้องครับ โอ้ บาท บาทบ่ถือก็มีครับผมบาทถือบาทบ่ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีความสุขหลายๆครับผม